สัญลักษณ์ทางเลือกสุขภาพนี้นะคะจะออกให้กับผู้ประกอบการในกลุ่มเครื่องดื่มเครื่องปรุงรสที่ลดปริมาณน้ำตาลให้เหลือไม่เกินที่ร้อยละ 6 ลดปริมาณโซเดียมจากเดิมลงร้อยละ 30 รวมทั้งไขมันไม่เกินร้อยละ 65 เลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยาระบุว่าขณะนี้มีผลิตภัณฑ์ที่ผ่านการรับรองแล้วจำนวน 24 ผลิตภัณฑ์จาก 9 บริษัทเพื่อให้ผลิตภัณฑ์ที่ผ่านการรับรองว่ามีคุณค่าทางโภชนาการที่เหมาะสมลดความเสี่ยงการเป็นโรคอ้วนโรคเบาหวานความดันโลหิตสูงและโรคหัวใจค่ะ
ซึ่งผู้บริโภคก็จะสามารถดูว่าผลิตภัณฑ์ไหนที่ มีฉลากอันนี้ก็จะมั่นใจขึ้นไประดับหนึ่งเพราะว่ามีการ ตรวจสอบรับรองกันมาแล้วจากสถาบันทางวิชาการที่เชื่อถือได้อย่างเช่นสถาบันโภชนาการนะครับ จนกระทั่งเราสามารถจะเอาหลักเกณฑ์อันนี้มาออกเป็นประกาศกระทรวงสาธารณสุขได้แล้วก็มีผลที่จริงมีผลไปตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์แล้วนะครับ
สำหรับผู้ประกอบการที่ต้องการผ่านเกณฑ์การรับรองของตราสัญลักษณ์นี้ต้องปรับส่วนผสมต่างๆนะคะโดยเฉพาะน้ำตาลและโซเดียมตามที่อย.กำหนดเอาไว้รวมทั้งสามารถขอสัญลักษณ์รับรองได้โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายที่อย.ภายในวันที่ 30 มิถุนายนนี้ค่ะ